สวัสดีครับพี่ๆพบกับผมวันนี้ม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะนำพระท่ากระดานแห่งวัดต้นลำไยมาเล่าสู่พี่ๆฟังนะครับ เพื่อที่จะ ให้พี่ๆหากสนใจก็ นำไปเช่าบูชานะครับ เช่าบูชาจากผมนะครับ <laughs> นะครับพี่ๆวันนี้พบกับผมเนี่ยม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกจะนำพระท่ากระดานบล็อกแรกนิยมหลังทุบตะกั่วเก่าหกร้อยปี พิมพ์กลางนะครับพิมพ์กลางของวัดต้นลำไยนะครับ จะนำมาให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ ลักษณะพิมพ์นะครับ พิมพ์กลางก็มีลักษณะนี้นะครับ พิมพ์กลางนะครับ นี่คือพิมพ์กลางนะครับพี่ๆสวยงามมาก นานๆผมจะเอาพิมพ์กลางออกมาเนื่องจากพิมพ์กลางก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอแต่พิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับ สังเกตดูในในช่องผมก็ได้นะครับ ว่าพิมพ์กลางนี้ไม่ค่อยได้นำมาออกคลิปเลยเพราะว่าก็ถือว่าหายากเหมือนกันนะครับ เป็นพระที่มีเดือยนะครับ ลักษณะพิมพ์ต้องเป็นพระลักษณะนี้นะครับ อ่า เป็นพระลักษณะนี้มีเดือยนะครับ จุดตายนี้ต้องดูเดือยนะครับ ด้านฐานนะครับ จุดตายไม่พอนะครับ ดูเดือยไม่พอต้องดูที่เนื้อด้วยนะครับ ถ้าเนื้อหามวลสารลักษณะนี้เนี่ยแท้เลยนะครับ อ่า ดูครับพี่ๆ ดูนะครับ ดูพิมพ์พระนะครับ อ่า ดีนะครับ ดูเนื้อนะครับพี่ๆ โอ้ยคราบไขนี่ขึ้นคลุมเต็มเลยนะครับ พี่ๆดูนะครับ ดูครับ สวยงามไหมครับพี่ๆ ดูครับ ดูครับ โอ้ยังกับมีสามตาเลยนะครับ ดู <laughs> ยังกับเป็นพระฤาษีตาไฟเลยนะครับนี่ดูดูเหมือนยังกับมีตาที่สามอยู่เลยนะครับ พี่ๆดูนะครับ นี่คือความสวยงามธรรมชาติรังสรรค์เนื้อพระนะครับ ธรรมชาติรังสรรค์เนื้อพระนะครับ มนุษย์ก็เลยสร้างพิมพ์พระขึ้นมาได้ลักษณะนี้นะครับนะครับ เป็นการผสมผสานกันที่ลงตัวมากนะครับ พี่ๆดูครับ โอ้ยังกับมีสามตาเลยครับ พี่ๆ โอ้ยถึงครับ สนิมแดงครับ สนิมแดงขึ้นคุมเต็มคาบไขเลยนะครับ ดูครับพี่ๆ เห็นไหมครับ มีความสวยงามมากนะครับ พี่ๆดูนะครับ แผ่นทองนะครับ สนิมที่ขึ้น สนิมเนี่ยเกือบจะกินแผ่นทองไปแล้วนะครับ ดูครับ เป็นความที่แบบ ทับซ้อนกัน สวยงามจริงๆนะครับ ขนาดแผ่นทองที่นำมาปิดที่หลังสนิมเนี่ยนะครับ เราดูว่าจะยังจะกลืนสนิมไปเลยนะครับ ถือว่าเป็นพระที่มีความสวยงาม มีพุทธศิลป์ที่สวยงามมาก พิมพ์กลางก็พอดีห้อยนะ จะใหญ่กว่าพิมพ์เล็กนิดหน่อยนะครับ ผมว่าผู้หญิงก็ห้อยได้ เด็กก็น่าจะห้อยได้นะครับ ดูครับ ไม่ไม่ใหญ่มากนะครับ ผู้หญิงนี่น่าจะห้อยได้นะครับ อ่า เป็นพระครอบครัวจริงๆเลยนะครับ <laughs> คือหมายถึงว่า พิมพ์ใหญ่ก็เป็นพ่อใช่ไหมครับ พิมพ์กลางก็แม่ห้อย พิมพ์เล็กก็เป็นลูกห้อย โอ้ยครับ <laughs> ทางวัดนี่ได้ทำได้อย่างสวยงามแล้วก็ลงตัวจริงๆเลยนะครับ ดูครับ ดูนะครับสวยงามมากนะครับพี่ๆยังกระฤาษีตาไฟเลยนะครับ ยังกับมีสามตาเลยนะครับ อันนี้เราก็จินตนาการไปนะครับดูเนื้อพระดูสนิมพระที่ขึ้นตรงพระอุระตรงนี้นะครับ สวยงามมากนะครับคราบสนิมไล่แซมขึ้นกับคราบไขคราบไขขึ้นแซมขึ้นกับคราบสนิม โอ้ยนะครับส่องไม่เบื่อครับดูครับ นี่ดูครับพี่ๆเป็นยังไงครับพี่ๆสวยงามไหมครับนี่คือพิมพ์กลางของวัดต้นลำไยและเป็นตะกั่วเก่าหกร้อยปีที่นำมาปั๊มนะครับผมจะขออธิบายง่ายๆสั้นๆเลยนะครับเพราะว่า ผมทำมาแล้วกว่าสี่สิบคลิปนะครับพระผ่านมือผมก็มากนะครับพี่ๆนะครับซื้อพระกับผมผมรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับผมรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับดูครับดูความสวยงามนะครับพี่ๆดูดูความสวยงามครับ นี่ครับดูคราบสนิมครับ ดูคราบสนิมคราบไข่นะครับนี่คือไข่แท้ๆเลยนะครับพี่ๆ โอ้สวยครับ มองไกลๆนี่ยังกับพระกุเลยครับนะครับถ้ามองไกลๆนี่ยังกับพระกุเลยครับ สวยไหมครับ ก็เลยอยากจะเชิญชวนให้พี่ๆหลายท่านที่ชื่นชอบทั้งชื่นชอบทั้งพุทธศิลป์และพุทธคุณของพระท่ากระดานเนี่ยอยากจะให้มาสะสมกันนะครับผมเชื่อว่าทั้งคนในพื้นที่แล้วก็คนทั้งประเทศไทยที่เล่นพระเนี่ยต้องรู้จักพระท่ากระดานโดยเฉพาะถ้าเป็นรุ่นใหม่ต้องเป็นวัดต้นลำไยทั้งพิธีปลุกเสกทั้งเนื้อหามวลสารตอบโจทย์ทุกอย่างผมเคยกล่าวไว้แล้วนะครับอันนี้เป็นพิมพ์กลางที่สวยงามมากหากชอบก็ทักกันเข้ามานะครับพี่ๆนะครับหากชอบก็ทักกันเข้ามาตามนี้เลยนะครับเป็นช่องทางการติดต่อของผมนะครับ โอเคนะครับพี่ๆวันนี้เราจบคลิปสั้นๆกันเพียงแต่เท่านี้นะครับ วันนี้ผมขอขอบพระคุณพี่ๆทั้ง สามพันเจ็ดร้อย ท่านที่เข้ามากดติดตามในช่องของผมนะครับช่องพระเล็กๆนะครับ <laughs> นำพาสายบ้านชุมชนแล้วก็พาเที่ยววัดตามใกล้บ้านนะครับผมขอขอบคุณพี่ๆมากนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับกดติดตามช่องผมด้วยเป็นกำลังใจร่วมกันนะครับพี่ๆโอเคครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ